สำหรับผู้ประกอบการหลายๆคนนะครับระวังเรื่องนี้ดีๆว่าถ้าขายดีบางทีเนี่ยอาจจะเจ๊งได้ไม่ว่าเราจะขายของทั้งออนไลน์หรือว่าขายของอยู่ที่บ้านมีหน้าร้านต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสเราอาจจะเคยเห็นว่าบางร้านมีคนเข้าไปกินเยอะแยะเลยเอ๊ะแต่ทำไมผ่านไปสักเดือน2เดือนปิดร้านเซ็งไปซะละ
อืม อืม ถูกครับ
อาจจะมีหลายๆเหตุผลวันนี้คุณวีจะลองมารวบรวมดูว่า4ข้อนี้ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยอาจจะเจ๊งได้แน่ๆครับ
ข้อควรระวังข้อที่1ครับไม่คำนวณและกำหนดต้นทุนให้ดีคือต้องบอกว่าเวลาที่เราคำนวณต้นทุนเนี่ยบางครั้งเราอาจจะลืมพวกต้นทุนแอบแฝงไปเราอาจจะต้องทำการขับรถออกไปซื้อข้าวของลืมคำนวณตัวค่าน้ำมันไปด้วยหรือว่าเราต้องทำการจ้าง
ครับ อืม ลูกจ้างอีก
ลูกจ้างแม้แต่เป็นคนในครอบครัวก็ตามเราอาจจะลืมคำนวณต้นทุนตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นต้นทุนแอบแฝงมีอยู่ทั้งในกระบวนการและค่าน้ำค่าไฟเราอาจจะต้องทำการคำนวณค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ดีๆ
สำหรับข้อที่2ก็คือไม่แยกบัญชีระหว่างบัญชีร้านกับบัญชีส่วนตัวเพราะว่าเวลาเงินเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนจะเอาเงินใส่ในกระป๋อง
กระปุกกระปุก
ใส่กระปุกใส่กระป๋องไว้ขายมา100ใส่100ใส่ไอตีจะเอา200ก็ดึงออกดึงออกดึงไปดึงมาสุดท้ายปลายเดือนเอ้าเงินหมดสุดท้ายก็เจ๊งเพราะเราไม่รู้จักแยกบัญชีเท่านั้นเราควรจะต้องแยกให้ชัดเจนแล้วว่าอันนี้คือรายรับของร้านเราธุรกิจเราอันนี้เป็นรายรับของส่วนตัวเราเป็นค่าใช้จ่ายของเราถ้าเราแยกได้ชัดเจนธุรกิจเราก็จะไปรอดได้ครับ
ธุรกิจ ข้อที่3ครับไม่จัดสัดส่วนการเงินของตัวเองให้ชัดเจนคือต้องบอกว่าสัดส่วนการเงินเนี่ยมันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตและจำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจมากๆสัดส่วนนี้คือสัดส่วนอะไร24
ครับ
24 35 200กว่าๆชอบไหมชอบไหมชอบคนละสัดส่วนกัน
ชอบไหมชอบไหมเอ้ย ครับ
สัดส่วนของการเงินก็คือเราแบ่งสัดส่วนนี้ 50% สำหรับการซื้อของหมุนเวียนภายในร้าน
อืม อ่า
30% นี้เป็นเงินสำรองสำหรับเอาไว้ใช้ในฉุกเฉินในร้านค้าของเราอีก
อืม
10% เป็นเงินให้กับตัวเองเอาไว้ในการใช้ถ้าเกิดว่าเราทำการจัดสรรปันส่วนเงินในธุรกิจและเงินส่วนตัวได้ทุกอย่างจะไปรอดและไปได้ดีอย่างแน่นอนครับ
ตัวเอง ข้อที่4ก็คือการไม่ทำบัญชีการทำบัญชีจริงๆก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่ายนะแต่หลายๆร้านเนี่ยหลายๆธุรกิจอาจจะไม่ทำกันซึ่งนี้เนี่ยจะแนะนำวิธีการทำบัญชีก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องจดวันเดือนปีก่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ปีเท่าไหร่มีรายรับรายรับจากอะไร
ครับ
รายจ่ายรายจ่ายอะไรไปบ้างแล้วอย่าลืมจดยอดให้มันชัดเจนถูกต้องและที่สำคัญเนี่ยในแต่ละวันเราต้องสรุปว่าวันนี้เรารวมรับเท่าไหร่รวมจ่ายเท่าไหร่แล้วที่สำคัญสุดๆเลยการดอกจันไว้ก็คือว่ารายรับรายจ่ายที่เราสรุปออกมาแล้วเนี่ยเราต้องเหลือเงินในกระเป๋าเนี่ยเท่านั้นด้วยไม่ใช่ว่าจดมาวันนี้มีกำไรอยู่1,000แต่เงินในกระเป๋าเนี่ยไม่เหลือ แบบนี้ก็ธุรกิจก็อาจจะไปไม่รอดได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญในการทำบัญชีก็คือเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีเงินเหลือเท่าไหร่ในธุรกิจของเราเพื่อเอาไปต่อยอดเอาไปต่อเติมเอาไปพัฒนาธุรกิจเราให้เติบโตได้นั่นเองครับ
และนั่นก็คือ4ข้อครับที่เราจะต้องทำให้ดีก่อนที่ธุรกิจเราจะไปไม่รอดนะถ้าเกิดว่าทำทั้ง4ข้อนี้แล้วผมเชื่อว่าธุรกิจของท่านจะไปรอดไม่เจ๊งอย่างแน่นอนครับ
จ้ะ ครับ